สบู่สครับกาแฟ by เกรซซี่นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถขัดผิวหน้านะคะ วันเว้นวันได้หรือว่าสัปดาห์ละครั้งนะคะ บางคนก็วันเว้นวันนะคะ ขัดจมูก ขัดทีโซนนะคะ เพื่อให้สิวทรงสิวเซียน เซลล์ผิวเก่าผิวหมองคล้ำนะคะ หลุดลอกออกไปนะคะ ส่วนผิวตัวนะคะ ก็สามารถขัดได้ทุกวันนะคะ เหมือนเราใช้สบู่นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวสองสีนะคะ ผิวคอสองสีดำจากการโดนแสงแดดบ่อยๆนะคะ มันก็ทำให้สีผิวเราเสมอกันได้นะคะ สครับกาแฟตัวนี้คือดีมากนะคะ ทำให้ผิวเราใสขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็อ่อนนุ่มเนียนขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเซียนนะคะ ก็ขัดเยอะหน่อยนะคะ สิวเซียนเซลล์ผิวเก่านะคะ เรามีหน้าเดียวที่ต้องดูแล ในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ